ไงเขาคาไว้ก่อน ท่านผู้ว่าจะได้เห็นว่าขั้นตอนการ
ก่อนทางเหนือเขาก็มี ต้นข้าง แบบปกหนังสือเขาหลุดลุ่ยไปหมดแล้ว ถึงได้วิชอบ เดี๋ยวจะไปสอนเด็กให้อ่านออกเขียนได้ที่ ทำเสร็จส่งมาค่ะ ทำเหมือนเราย้อมเป็นนะเนี่ย ทำเหมือนย้อมเสื้อเลยใช่ไหมเนี่ย
อย่างอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้มันมีสองอันใช่ไหมคะ
ทำไปแล้วอะ
ว่ามาตามคลั่ง
ตอนเด็กๆพี่ไปรับจ้างแกะข้างออกจากจากฝักมันนะ
โอ้โหใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
จริงเด็กบ้านนอกอ่ะวันหยุดปิดเทอ่มอ่ะไม่รู้จะทำอะไรมันนี่
ใช อันนี้ย้อมด้วยอันนี้คลั่งนะคะ ตอนบิดอย่างนี้ค่ะ อ่าอ่านี่ค่ะ
ค่ะจะบิดยังไงคะงั้นลองบิดให้ดูก่อน
อย่างนี้นะคะ คุณหนุ่มทราบเลยว่าจะต้องบิดอ่า
ดึงยาวๆใช่ไหม
อย่างนี้นะ
เดี๋ยวนะคะ
อย่างนี้ค่ะ
แล้วให้มัน คนละไขว้
ดึงได้ไงว่าเออเด็กก็เริ่มทอผ้าแล้ว
ทำแล้วก็จะกระจาย
ต้องมีคนจับ เพื่อไม่ให้สาว
ต้องกระจายทั้งหมดใช่ไหมคะ
ค่ะกระจาย
แล้วที่มัดเอาไว้อย่างนี้คะ
กระตุกเลยครับแรงเลยครับ
ปล่อยไว้ก่อน
สามท่านกระตุกนะดึงตึงก่อนนะครับดึงตึงถ่ายภาพนิ่งดึงตึง
ใหม่ ตึงเทิง
นะครับ เพื่อ แล้วก็หมุน
ไม่ถ้าถ้าขาดแล้วเราจะหากันไม่เจอ นี่ค่ะหัวหน้า
อ๋อเขาก็จะตึงมาเห็นไหม
ต้องงอเข้าใจป่ะ
แม่ ดูหนูหนูเพิ่งเห็นความดีของเราไม่ถูก
พอโผล่แล้วกระตุกอย่างเงี้ย
ไปละ
รู้ว่าเริ่มเป็นละ
ไปละ ดื้อนักหลา
นะปู่ย่าตายายให้วิชามา
นี่ไงนี่ไง เนาะ เออใช่
คิดได้ยังไงนะ
มันไม่ไป
อืม
มันจะมันดำเนินรายการต่อไปไม่ได้เลยถ้าไม่เกิดยุ่งหรือ
ถ้ามียุ่ง
ขาด
แล้วเราทำยังไงคะเกิดเราขาด
ก็จะอาจารย์เขาจะต่อเชือก
ต่อเชือกให้
นะต้องต่อเชือกให้
แล้วต้องห้ามมีปมด้วยใช่ไหม
ถ้าให้มีปมน้อยที่สุด
ให้ปมน้อยที่สุด
ครับ
ถึงมีก็มีบางที่สุดอืม
ครับ แล้วก็อันไหนที่ยุ่งก็จัดระเบียบให้เขาหน่อย ครับ
สวยอ่ะนี่ไงเนี่ยเข้ามาเลยเห็นไหม
เนี่ยนะ แดงได้ชัดเนี่ย
เข้ามาแล้วเนี่ยใช่
ให้ไว้ให้นะ ให้ให้สนิทนะไอ้เหล็กต้องระวัง
ต้องจับไปเลยอ่ะ
แต่ละลายจะใช้ผ้าเหมือนกัน
อ๋อแต่เรา
ต้องลาแล้วก็ใช้สอง
ใครผมจะเราบอกว่านี่เดี๋ยวพี่ทำให้เราก็ดึงผมอย่างนี้
คอนเทนต์เลยนะเนี่ย
น้องอยู่นิ่งๆเจ๊งเจ๊น้องอยู่นิ่งๆนะ ฟองฟอง หมุนไปเรื่อยหมุนไปตามมือเราเออโอเค
พ่อไม่รู้เลยนะ
ผมไม่ยอม ไม่เคยป้าขอปอ
ตั้งค่าไม่เป็น